ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมยามเย็นเด้อนะคะ ที่อ่าสวนของคุณลุงนะคะ แล้วก็สวนทุเรียนสวนเงาะนะคะ ตอนนี้เงาะก็หมดไปแล้วนะคะ มาตามตัวเลขนะคะของลุงและก็หลานของลุงนะคะ วันนี้เนาะแอดก็รีบมาเลยนะคะ
เร็วขึ้นมามามาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขี่ซาเล้งมามานี่ก่อน
พอดี อ่า คุณลุงไปบอกแอดมินนะคะแอดมินก็รีบมาเลยนะคะ
เร็ว
เย็นแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวตามไปเลยนะคะ
เร็วมานี่ก่อนนะ
เออไปเอาขึ้นไปเลยไหนเขียนไว้ตรงไหนเนาะ
มาเร็วมา
เขียนอะไรไว้เนาะคุณลุงสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหลาน
ดีเลยตรงนี้
สวัสดียายก่อนสวัสดีครับเออ
ไหนสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
นี่ ชี้บอกยายก่อน
ไหนเขียนอะไรไว้ตรงไหนเนาะโอ้โหโอ้โหตัวเลขสวยมากเลย
นี่เทียชื่อเขียน
สาม
เออเลขสามดูแล้วนะ
อ๋อเลขช้ามเหรอ
เมื่อเศษสามก็บ้านะ
เลขแปดเลขแปดเลขแปด
อันนี้ไม่ใช่แปด
อืม
เนี่ยก็ได้สองอันนี้เจ็ดสอง
อืม
เขียน เขียนเมื่อฝนตกเมื่อวานป่ะ
ฝนตกเมื่อวานบ่ลุง
เออเขียนเมื่อวาน
อู้
ฝนตกประมาณช่วงช่วงบ่ายอ่ะ
ผู้ใหญ
อ๋อเขาเขียนไว้ตรงนี้เลยบ่
เขี
่
ไหนนั่งดีๆลูกไหนไหน
ยนมาตรงนี้เลยเลยลงนั่งชงกาแฟเขาหยิบนี่หยิบไอ้ปากกานี่แหละไหนไหนไหนปากกานี่นี่นี่เอาเสียงไป
อ๋อบ่ อ๋อเมจิกนี่นะ
อ่าไม่คิด
อ๋อ
แล้วเขาเขาบอกว่าเขาจะเขียนเลขให้ตาเขาว่าไม่ต้องเขียนทางนู้น
เขียนแล้วลูกเขียนแล้วไม่ต้องเขียนอีก
นี่เขียนแล้วนี่นี่นี่เลข
เห็นบ่อ๋อส่องส่องไปฝั่งโน้นลุงมันมันแสบ
จ้าอ่ะ ซองมันไปฝั่งนี้
ส่องไปเอออย่างนั้นน่ะอย่าอย่าไปส่องในตัวเลขมันจะมองไม่เห็น
เดี๋ยวพิวชีสิ
ไหนฟิลเขียนยังไงลูกไหนในตัวไหนบ้างลูก
เขียนอย่างนี้มาแล้วก็เขียนอย่างนี้
อ่า
อืม
อันนี้มันเป็นเลขสองอันนี้เจ็ดอันนั้นสองอันนั้นสามมันมีสี่ตัว
เขียน
อืมลุงอย่าชี้อย่าอย่าส่องใส่ตัวเลขมันจะมองไม่เห็น
สบายนะ
บาย โอ้เขียนแบบนี้เลย
แบบนี้เลย แล้วลุงห้องกาแฟหันมาเปล่าอ๋อมันแค่เลขได้ตัวนี้สามชัดมากเนาะ
สามชัด
แต่สองมันมันอยู่ทางนู้นน่ะสองมัน
อ่ะมันสองมันสองมันเจ็ด
สองหัวอยู่นู่นจ้ะ อ่า สองเจ็ดสอง
สาม
แต่มันเขียนคว่ำไปคว่ำมา
นั่นแหละ
นะ
กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ สองเจ็ดสอง ลุงดูนะดูออกสองเจ็ดสองสามอ่ะ
อืม
ตัวเลข
นี่ชัดมาก
อืมชัดมากนี่นี่ คือหัวมันอยู่ทางนู้นแต่แต่เขานั่งนั่งที่เดิมนะเขาเขียนอ่ะเขาสามารถเขียนหัวไปนู่นอันนี้เลขเจ็ดเจ็ดหัวอยู่ฝั่งนี้
จ้ะ บ่ อืมอืม
ขาอยู่ฝั่งนู้นเขียนสลับไปสลับมา
อ๋อบ่โอ้มืดแล้วเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น
เขียน ชัดมากเลขสามชัด
จ้ะ
ชัดจริงๆ
เมื่อวานใช่ไหมลุงตอนฝนตกบ่
เมื่อวานตอนฝนตกอ่ะ
ลุงก็นั่ง
เขียนเมื่อเวลาน่าจะบ่ายสองอ่ะ
บ่ายสอง
จ้ะ
อ๋อเข้ามากระท่อมด้วย
มากระทมด้วยมาเล่นกับตาแหละ
โอ้สว่างแล้วสว่างแล้ว โซลาร์เซลล์บ่เอาฟิวเดินไปฝั่งโน้น
โซลาร์เซลล์
ฟิวเดินไปฝั่งโน้นเลยสว่างเลย
เออไฟแจ้งแล้วฟิว
ตอนแรกตอนแรกเขาเขาบอกตัวไหนนะลุงหกศูนย์
เดินมาตรงนี้เคยเจ็บ
เขา
เนาะไม่ไม่ตอนแรกอะ
เออตอนแรกบอกเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ
ตอนหวยออกได้สองสามวันนี่แหละ
เออสองสามวันหกศูนย์ศูนย์หกแต่ อันนี้คำเพิ่งมาเขียนเมื่อวานน่ะนี่
อืม
ประมาณบ่ายสองโมงมันก็มีเลขสองด้วย
เขาเขียนเอง
เขียนเองลุงไม่ได้เขียนลุงนั่งชงกาแฟหันหลังหันหน้าไปหาเตาอ่ะชงกาแฟเขานั่งตรงนี้แหละเดี๋ยวจะเขียนเลขให้ตานี่เย็บลิขิตนี่เลย
อ๋อลิควิดนี่เลยสีดำดำบอก
เอ
สีดำนี่
เอ
เขาก็เขียนตาได้แล้วเลขเขาว่าตาหันมองไปโอ้เขียนจริงๆด้วยปุ๊ถูกไหมเลขนี่
อืม
ถูก
อ๋อถูกจริงนะ ถูกจริงๆนะ
ใช่
ย่า
ถูกเยอะ
โอ้ถูกเยอะ ใครซื้อถูก
ถูกเยอะ
ใครใครซื้อถูกเลยนะ
นี่ถูกอันนี้ก็ฉี่แล้วก็ฉี่อันแล้วก็ฉี่อันแล้วก็ฉี่นี่แล้วก็ฉี่นี้
เด็ก ห้าขวบอนุบาลหนึ่ง
ดูไปเรียน
อืมไปเรียน
ถูกถูกแน่นอน
เขาบอกว่าถูกถูกแน่นอนนะ
เขามีเซนส์นะลุงเนาะ
จ้ะ
เขาเขาเคยบอกถูกเรื่อยอยู่
ตอนตอนที่เขาบอกงวดงวดก่อนก็ศูนย์หกหกศูนย์น่าจะล่างแต่นี่น่าจะมาบนนะนี่
อืม
มาเลขหาบอย่างดีเลยเนาะ
บีบ บีบ
เด็กครับ
เลขหาบสองเจ็ดสองสาม
นายตาถูกไหมพูดถึงว่าตาถูกไหม
ถูก
ยาย
ถูก
โอ้ถูกเยอะแท้
ตรงนี้เจ็บ
ถูกแน่นะ
มัน
เจ็บ
มันออกจริงๆไหมนี่ ออกเบอร์ไหม
ออก
โอ้
ไปเลย
โหไปซื้อเลยนะ
ไม่ได้ไปชื่อไปชมรถ
เนี่ยพูด
บอกว่าไปสูบยาง
อ๋อไปชมรถ
ยังไม่ไปซื้อดูเลขมันออกก่อน
เลขออกแล้ว
ยังเดี๋ยวจะออกแล้วในอีกสองวันสามวัน
เอ๊ะ
เด็กมันไม่รู้เรื่องหรอกแต่มันเขียนได้อ่ะ
นั่นแหละเนาะ
เออ
ไม่ก็เขาเคยบอกถูกเรื่อยอยู่บอก
อืม
อืมบอกถูก
ถูกตลอด ไหนบอกว่าอ่าตอนนั้นเนาะปีที่แล้วนะลุง
กะ ปีที่แล้ว
หยุด
บอกว่าลุงถูกลอตเตอรี่เลขหน้าเลขหลัง
นั่นแหละ
เขาไปเขียนไว้ข้างฝาแบบนี้เนาะ
จ้ะ
ที่บ้าน
นั่นแหละ
อันนี้ก็เขียนไว้ที่กระท่อม
นี่ที่กระท่อม น่าจะได้นะเขานั่ง
โดยที่
อยู่ๆมันไม่หยิบเปิดเปิดตู้อ่ะเปิดหยิบนี่
อืม
คิดนี่เดี๋ยวจะเขียนเลขให้
ลิขิตอยู่ตรงไหนลิขิตอยู่ในตู้บ่
นี่ในตู้
อืมเขาเปิดเอง
ก็ขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูแล้วก็หยิบหยิบลิขิตเขียนเลขเลขเบอร์ก่อนเขาว่าเขียนให้ตาเขาว่าผมพูดอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็เขาก็เขียนเลยตาก็นั่งชงกาแฟอยู่นี่ในเตา
อืม
พอเขาเขียนเสร็จตาได้แล้วตาหันไปเอา โอ้เขียนเลขชัดแท้
สี่ตัวเลยเนาะ
เลขสี่ตัวถูกไหมถามเขาถูกเขาว่า
อืม
เขาบอกว่าถูกเลย สองเจ็ดสองสาม
แสดงว่าเขานั่งอยู่ฝั่งโน้นหรือมั้งเนี่ยหรือว่ายังไง
หืมนี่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 เขานั่งทางนี้
ไหนดูขา แล้วนั่งฝั่งนู้นใช่ไหม
เออฟังนี่แต่เขาสามารถเขียนได้อะ
อืมเอาได้เอาขาออกมันที่ก็แคบๆอยู่เนาะ
เอาขาเอาก่อน อืมเอาขาเอาก่อน
ไม่ใช
อย่าไปเหยียบลูกอ่ย่าไปเหยียบโอ้
อย่าอย่าเหยียบเดี๋ยวมันไม่ถูกเบอร์
เลขของ
อย่าตรงนี้
ครับอ่ะ
อืม
แอนฟิลให้ เอฟ ซี เนาะขอให้ เอฟ ซี ถูกอ่ะพูดสิ เลขนี้
พูดก่อนค่อยค่อยไปสูบอะไรเงี้ย
เลขที่แอนฟิลเขียนไว้
พูดพูดตามยายก่อน อืม
เอ๊ะหนูคิดกัน
ให้ เอฟ ซี ถูกไหมนี่ให้ เอฟ ซี ยายถูกไหมนี่
อ้าว อ้าว
ให้ เอฟซีถูกไหมเลข
หืม
แล้วมันก็เยี่ยง
ให้เอฟ ซีถูกเด้อ
ไหนล่ะ
อืม
ไหน
อยู่ไม่เป็นสุขนะคะท่านผู้ชมเนาะนี่
นี่ มันเล่นนะ
นี่
พี่ดื้อไหนเงยหน้ามาหน่อย
เด็ก เอาเงยหน้า
อ่ามามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเร็ว
นี่มอง
เร็วคนรอเด้นี่
เดี๋ยวมองนี่ก่อน
นี่โอ้คนรอคนรอ
เออ ชี้เลขก่อนถูกมาเร็วเดี๋ยวก็ไป ถูก
อืม
ทุก
เออ
อืม
ทุก
เออโอ้ยถูกเยอะเออโอ้ยเก่งเว้ย
ทุก ทุก
โอ้สามครั้งเลยบ่
เออสามครั้งมันก็ถูกแล้วมันมีเลขสามด้วย
ถูกสามครั้ง <laughs> พูดคำว่าถูกสามครั้ง
โอ้ พูดจนเหงื่อออกเนี่ยดูสินี่ตามหัวน่ะ <laughs> ถูกถูกสามครั้ง ถูกจริงๆเธอเนาะ
<laughs> สามบ่
หนูทำแรง
สองเจ็ด
สามเออ
สองสามสองเจ็ดสองสามอ่ะสี่ตัว
เออสองเจ็ดสองสามเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นสองก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้นี่
เป็นสอง เป็นสอง
นี่
เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวนี้
เป็นช่อง
หัวมันอยู่อยู่อยู่ฝั่งนี้ข้างบนนี้นะ
จ้า
แต่อันนี้มันเลขเจ็ดหัวอยู่นี่แต่ขามันลงล่าง
จ้า
อันนี้สองมัน อยู่ข้างนู้นแล้วก็ขาอยู่นี่อันนี้สาม เตะสาม
อืม ป่ะอ่ะถูกแล้วอ่ะมา นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะกระท่อม กระท่อมที่
ทานแบทานแบตัวปรีพองในป่า
สวน สวนต้นเอ่อสวนต้นเงาะต้นทุเรียนนะคะ อ๋อจะขับรถนี้ไปบ่
เออมันเอาไปสูบยางมันแบน
อืม อ๋อจะเอาซาเล้งไปใช่ไหม
ไปเล่นไป
นั่งข้างล่าง
เออนั่งข้างล่างเฮ้ยนั่ง
กับเต็ม
อืม
เต็มหายแล้วมันอยู่ตรงนี้แหละ
อืมนี่มืดแล้วนี่นี่ เย็นแล้วมืดแล้วนะคะ เลขที่ร้านเขียนให้ในกระท่อมนะคะก็ขอให้ ออกขอให้ถูกให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ขอให้โชคดีเด้อนะคะรวยๆ
ไหนไม่เห็นเช้าเลย
มันไม่ช้าหรอกมันจะมืดแล้วนี่ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะ อ่ะ
ไม่จะไปกับตาปืน
นั่นแหละไปกับตาเพลินนั่นแหละอ่ะจับ
จะไปกับตาปืน
อ่าสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีท่านผู้ชมก่อน bye bye คร
บ๊ายับายครั
บ bye bye ครับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้น่ารักจังเลย